สวัสดีครับ วันนี้ มาชมพระกริ่งกันนะครับ พระกริ่ง เป็นพระเครื่อง ที่นิยมบูชา มีความเชื่อกันว่า สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆได้สารพัดโรค โดยเฉพาะโรค ที่หาสาเหตุไม่พบ รักษาด้วยยาแผนปัจจุบันไม่ได้ คนยุคเก่า จะอธิษฐานจิต นำพระกริ่ง ไปแช่ทำน้ำมนต์ ดื่มหรืออาบ เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้พ้นโรคภัยไข้เจ็บ จากตำรา สร้างพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ จะมีส่วนผสม ที่ประกอบไปด้วย ชินหนัก1 บาท เจ้าน้ำเงิน หนัก2 บาท เหล็กละลายตัว หนัก3 บาท บริสุทธิ์ หรือทองแดงบริสุทธิ์ หนัก4 บาท ปรอท 5 บาท สังกะสี หนัก6 บาท ทองแดงธรรมดา หนัก7 บาท เงิน หนัก8 บาท ทองคำ หนัก9 บาท นำทั้งหมดมาหลอม ให้เข้ากัน อย่างดีแล้วจึงนำมาตีเป็นแผ่น จานอักขระ ยัน108กับยันณปัทมัง พอได้ฤกษ์งามยามดี จึงนำมาหล่อเป็นพระ กริ่งอีกครั้ง ตามฤกษ์ โบราณเชื่อกันว่านะครับ พระกริ่ง เป็นพระที่รักษาโรคนะครับ หาบูชากันได้นะครับ วันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ